มือถือหรูหราแห่งอนาคต หรือเพียงเครื่องประดับสำหรับผู้มีทรัพย์สิน Vertu Agent Q ปรากฏตัวแล้ว แบรนด์มือถือหรู Vertu กลับมาอีกครั้งด้วยสมาร์ทโฟนสุดพิเศษที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ห้าง Harrods ในลอนดอน ซึ่งถือเป็นการกลับมายัง บ้าน แห่งความหรูหราและความหรูหราของแบรนด์นี้ แต่คราวนี้มาพร้อมกับสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากกว่าเดิม ด้วยการผสานความหรูหราแบบดั้งเดิมกับเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ล้ำสมัย และนี่คือสิ่งที่ทำให้มันน่าสนใจอย่างมาก แต่นี่คือจุดที่น่าทึ่ง Vertu Agent Q ไม่ได้เป็นแค่มือถือทั่วไปแต่เป็นเครื่องประดับแห่งสถานะที่ผสานงานฝีมือดั้งเดิมเข้ากับนวัตกรรมล้ำสมัยทำให้เกิดคำถามว่ามันคุ้มค่ากับราคาที่สูงหรือไม่ และนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้เพิ่มเติม Vertu Agent Q มาพร้อมกับสเปคฮาร์ดแวร์ที่ยอดเยี่ยมด้วยหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดศูนย์สอง นิ้วความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ by สองพันสามร้อยสี่สิบ พิกเซล ที่มีอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ทำให้การใช้งานราบรื่นและน่าประทับใจภายใต้ตัวเครื่องคือชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite เอส โอ ซี รุ่น Supreme ที่ถูกคัดสรรมาเป็นพิเศษ จับคู่กับแรมขนาด สิบหก จี บี และพื้นที่เก็บข้อมูล ห้าร้อยสิบสอง จี บี หนึ่ง ที บี ทำให้มั่นใจได้ว่าพลังประมวลผลของ Agent Q นั้นอยู่ในระดับสูงสุดของตลาด และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจ มันไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่นี่ ด้านการถ่ายภาพ Agent Q ก็จัดเต็มด้วยระบบกล้องหลัง สาม ตัวที่ทรงพลังเริ่มจากกล้องหลัก ห้าสิบ เอ็ม พี ที่มีระบบกันสั่น โอ ไอ เอส ใช้เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าศูนย์หก และมีความพิเศษด้วยรูรับแสงที่ปรับได้ตั้งแต่ เอฟ หนึ่ง ห้าสิบเก้า ถึง สี่ ศูนย์ทำให้สามารถถ่ายภาพในสภาพแสงต่างๆ ได้อย่างสมบูรณ์แบบถัดมาคือกล้อง Ultra Wide ห้าสิบ เอ็ม พี ที่สามารถถ่าย super macro ได้ในระยะ สองจุดห้า เซนติเมตร พร้อมมุมมองกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง องศา และสุดท้ายคือกล้อง telephoto หกสิบสี่ เอ็ม พี ที่รองรับการซูม optical สอง เท่า พร้อมระบบกันสั่น โอ ไอ เอส สำหรับภาพเซลฟี่ใช้กล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง เอ็ม พี ทำให้ Agent Q สามารถตอบโจทย์กอก ราระถ่ายภาพได้อย่างหลากหลายมิติ แต่นี่คือจุดที่น่าสงสัยกับราคาที่สูงเช่นนี้มันคุ้มค่ากับคุณภาพของกล้องหรือไม่ Agent Q ไม่ได้หยุดอยู่แค่สเปคภายในแต่ยังเน้นย้ำถึงบริการและงานฝีมือที่เหนือกว่าโดยมาพร้อมลำโพงสเตอริโอคู่ที่รองรับ ดี ที เอส Ultra ชิปเข้ารหัสข้อมูลแบบฮาร์ดแวร์โดยเฉพาะและมอบพื้นที่คลาวด์ขนาด สิบ ที บี ให้แก่ผู้ซื้อทุกคน ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าประทับใจอย่างมาก แต่นี่คือสิ่งที่น่าสนใจการเกิดใหม่ ของปุ่ม Ruby Key ที่เปลี่ยนเป็นบริการ Ruby Talk ซึ่งเมื่อกดปุ่มนี้จะเป็นการเข้าถึงเครือข่าย เอ จี เอส ซึ่งเป็นเครือข่าย Agents เฉพาะทางกว่า สองร้อย ราย ที่พร้อมดำเนินการตามคำสั่งของคุณแม้ว่าบริการช่วยเหลือส่วนตา วะ Concierge Service ของ Vertu จะถูกแทนที่ด้วย เอ ไอ ในเบื้องต้น แต่ผู้ใช้ยังคงสามารถกลับไปใช้บริการ concierge ที่เป็นมนุษย์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อ เอ ไอ ไม่สามารถตอบสนองความต้องการได้ แต่นี่คือคำถามที่น่าสนใจ การใช้ เอ ไอ ในบริการช่วยเหลือส่วนตัวจะทำให้สูญเสียความส่วนตัวหรือไม่ และนี่คือสิ่งที่คุณควรพิจารณา ตัวเครื่อง Agent Q คือการนิยามใหม่ของความหรูหรา โดยถูกห่อหุ้มด้วยหนังจระเข้บริสุทธิ์ตกแต่งด้วยช่องใส่ซิมที่ออกแบบคล้าย ปีกเหยี่ยว และใช้บานพับสไตล์สวิสประกอบด้วยชิ้นส่วนที่ประกอบด้วยมือถึง สามร้อยยี่สิบ ชิ้น มีการขึ้นรูปตัวเครื่องแบบ U-shape ที่ไร้รอยต่อเคลือบด้วยทองคำหนา และส่วนรองรับด้านหลังทำจากเซรามิกตามคำกล่าวของ Vertu นี่ไม่ใช่แค่การออกแบบ ดีไซน์ แต่เป็น พิธีกรรม ceremony แห่งการสร้างสรรค์อันประณีตทำให้ Agent Q กลายเป็นมากกว่าสมาร์ทโฟน แต่เป็นเครื่องประดับแห่งสถานะที่ผสานงานฝีมือดั้ง เดิมเข้ากับนวัตกรรมล้ำสมัย แต่นี่คือคำถามที่น่าสนใจ มันคุ้มค่ากับราคาที่สูงหรือไม่ และนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้ สรุปข่าว Vertu Agent Q ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ Harrods ในลอนดอน โดยเป็นสมาร์ทโฟนสุดหรูที่มาพร้อมสเปคเรือธง Snapdragon 8 Elite SoC RAM สิบหกกิกะไบต์ และกล้องหลังหลัก ห้าสิบเอ็ม พี ที่มีรูรับแสงปรับได้จุดเด่น คือการใช้หนังจระเข้แท้และงานฝีมือสุดประณีตรวมถึงบริการ Ruby Talk ที่เปลี่ยนระบบช่วยเหลือส่วนตัวแบบมนุษย์มาใช้ AI Agents เป็นหลัก แต่ยังคงมีบริการคอนเซียร์จมนุษย์สำรองไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงราคาของ Agent Q ยังไม่ได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการ และสามารถซื้อได้จาก Harrods ในลอนดอนเท่านั้นในเบื้องต้นแต่นี่คือคำถามสุดท้าย คุณพร้อมที่จะลงทุนใน Mortgage On